พิลึกกึกกือครับตรงนี้ครับ เป็นบ่อนี่ครับอยู่บ้านโนนแดงครับตำบลคำป้อมครับปลาค่อนข้างเยอะครับดูเลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนรายการทางช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงครับมื้อนี้ครับหลังจากที่ผม ไปตามเส้นทางนะครับมาทางบ้านไกนาก่อนอยู่ที่ นี่ครับบ้านโนนแดงตำบล คำป้อมครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัด มหาสารคามครับเป็นจุดที่ บ่อน ครับไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยครับ โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อนาครับปลาอยู่นี่ค่อนข้างที่จะโตใหญ่มากครับ ปลาอย่างนี้ครับครับหลังจากที่ผมหนี รอดจากปลาสวบนะครับกัดขาผมเมื่อกี้กระโดดขึ้นต้นไม้ไปแล้วนะครับจะพาพี่น้องนะครับ มาชมรอบๆสระคุณพี่หยังครับ
อาคมครับ
อาคมเนาะครับมาจากจากเขตไหนเนาะ
อยู่ว่าปีอะไรครับ
ว่าปีได้ติ
ครับ
โอ้มาตรงนี้บ่อยป่ะครับ
แต่มาตัวอาทิตย์ครับตัวเสาร์นะครับ
โอ้ จริงๆแล้วนี่มาเล่นในเชิงเกมกีฬาหรือว่ามาเพื่อจะจับไปทำเป็นอาหารครับ
เล่นในเกมกีฬาเลยครับเพราะว่ามันส้นุกดี
โอ ครับครับ
แบบนี้แหละครับนะครับนี่
อืม
เฮ็ดไปแบบ
นั่งรออยู่สิเหรอติ
ครับปล่อยไอ้เงี้ยลงไปกับล่ออย่างนี้เสร็จแล้วครับทั้งหมด
เอ๊ ปกติแล้วใส่ใส่เหยื่อหยังครับ
เมียหัวอาหารครับนะครับนี่ครับเมียประเภทนี้ครับ
โอ้นี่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  เออเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาจากหยัง
เมีย หัวอาหารครับเนี่ย
เป็นหัวอาหารติหัวอาหารสัตว์ทั่วไปแม่นบ่
ครับหัวอาหารผสมครับหัวอาหารผสมกับวันให้เกียรติครับให้เกียรติตกปลาเท่าไหร่ครับ
โอ้เฮามาผสมเองกันบ่ แปลว่ามามามานี่จักอาทิตย์เหรอครับที่มานี่
มา สองเสาแล้วครับ
ตีสองเสาแล้วเนาะ
ครับเสาร์อาทิตย์
ก็ถือว่าได้ไปพอสมควร
ครับได้อยู่ครับ
โอ้นี่ครับนี่พอสมควรครับเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกับอีกหลายต่อหลายท่านครับที่เพิ่นอ่านางเมื่อวานนี่นี่ข่าวว่ามากกันเต็มขอบสาเลยครับ
ครับมาหลายครับ
มื้อนี้อาจจะพากันพักเหนื่อยเนาะมื้อนี้เนาะ เอาละครับ นี่ของจริงครับเพราะมันโยนโยนปุ่มด้วยครับของจริงด้วยครับ สงสัยตัวที่งาบขาผมไปเมื่อกี้
ถึงแดนไกล บุรีรัมย์ปราสาทหินมากมายชัยภูมิเมืองเลยสิพาไป หนองบัวลำพูเมือง
สองเบ็ดเลยครับเบ็ดนี่คุณพี่ซื้อยังครับพอ
ลุงหนวดครับเขาเอิ้นลุงหนวดครับ
ลุงหนวดติ
ครับลุงหนวดว่าปีครับ
โอ้ลุงหนวดว่าปีคงจะจำหน้าค่าตากันได้นะครับลุงหนวดเนี่ยมาตรงนี้บ่อยบ่ครับ
บ่อยครับมาทุกมือเลยครับทุกมือได้อยู่มือละยี่สิบโลได้อยู่ครับ
ถือว่าเป็น อุ้ยป้านั่นติ
ครับได้อยู่เมื่อวานได้ยี่สิบโลครับตัวหนึ่งอยู่ประมาณห้าโลไปศพ
โอ้โท สมราคาอยู่ตัวนี้ครับผม
ครับสมมาอยู่ครับ
บ่มันแม่งเมาแม่งเมาแต่นี่คือตัวจริง
มื้อนี้ ครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
อ๋อแต่มื้อนี้นี่เดี๋ยวมันกะมามันบ่ครับจักหน่อยนี่
ครับครับ ปลากินอยู่ประมาณช่วงสองสามโมงสามโมงนี่แหละครับผมใส่เงี้ยห้ำขนมปังครับ
โอ้ใส่เงี้ยยังครับนี่อันนี้แต่รู้สึกว่าบ่คือหมู่ โอ้อันนี้มันมาเอาปลาฝรั่งคือจังไดคือต้องใส่เงี้ยขนมปัง
เอามาเอาปลาไทยครับปลาฝรั่งบ่ค่อยมีครับ
ปลาไทยติ โอ้บ่ได้ท่าแย้มท่าเนยตัว
มีแต่ปลาไทย
สิไปน้ำอายบ่
เอาละครับ ผมสนใจฟังนี่ครับรู้สึกจะขมักเขม้นพอสมควรครับ กาวาจะเอาตัวบ่ว่าแค่ได้นะครับรู้สึกจะเน้นตัวค่อนข้างใหญ่ครับมักสิปลาวะดิ ผมสนใจพี่ผู้หญิงเนี่ยครับ ไปจังไหนมาจังไหนจังเกิดมีมาชอบงานกีฬาในการตกปลาแบบนี้ครับ ตกปลาเนี่ยก็ถือเป็นกีฬาอย่างหนึ่งครับผมขออนุญาตทราบชื่อคุณพี่นิดนึงครับ เอาซื้อเล่นซื้อเอิ้นกันง่ายๆก็ได้ครับผู้จัดการร้านกล้วยทองเลยนะครับผู้ใหญ่เพิ่นมา
มีรถแห่ดนตรีสดครับผมครับ
สอ
บนครับ
สอสอสมัยหนา
ครับ
โอ้โหครับนี่ฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำ
กะ ครับครับ
โอ้นี่ครับร้านกล้วยทองผู้จัดการโอ้ย
กับท่านแน่ใจครับผมว่า
นี่แหละครับ
<laughs> พลาดครับผม
บรรยากาศมันก็เริ่มเกิดขึ้นแบบนี้แหละครับ
ครับ
การกระตุกกล้องหรือว่ากระตุกเบ็ดเนี่ยครับผมก็ต้องจัดการให้ทันที่ท่านท่วงที่นะครับ
มันจมพอดีครับ
ครับ อรรถรสของการตกตกปลาเนี่ยครับว่ามันว่าที่มานั่งอยู่ซื่อๆบางที่นั่งหลับนี่บ่
ก็มีครับผมครับ
ก็มีอยู่ครับนั่งหลับ
ครับมีนั่งรับบ้างครับคือยัง
หลับเลยบ่ได้หมายความว่าปลาบ่กินมันบ่
กะปลาบ่กินครับ
กินแล้วลืมลืมกระตุก
แม่นครับ
ก็มี
เขาเอื้อนว่า คิดน้ำปลาหลายครับผม
ตีคุณพี่มาทุกทุกอาทิตย์บ่ครับบางนี้
กะมีโอกาสกะมาครับ
ก็ถือว่ายุยุไก่เนาะยุไก่เนาะ
เวลาว่าง ครับผมครับอยู่ไกลครับ
เป็นเป็นสันทนาการก็ว่าได้เนาะ
อ่ามันเป็นการพักผ่อน
พักผ่อนพักผ่อน
ครับเป็นการอะดรีนาลีนเฮาได้หลั่ง
โอ้ครับครับโอ้นั่นแหละครับ
ยามได้ปลาครับผมครับ
คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ความรู้
คือการหาเงินหาทอง
ครับ
มันก็เฮาหามามากมายแล้วล่ะ
ครับครับ
ก็คิดว่า เฮาก็หาให้ความสุข กับร่างกาย
โอ้ครับครับ
คือการตกปลาเป็นการใช้สมาธิ
ครับ
อ่า
นี่ครับฟังไว้ครับ
หนึ่ง เฮาบ่ต้องไปนั่งลำบากนั่งสมาธิฮอดคือวันพระวันศีลดอก
ครับ ครับ
คือการมานั่งตกปลาก็เป็นการใช้สมาธิ
ครับ
เฮ็ดให้จิตใจเฮานิ่งแน่วแน่ครับผมครับผมครับ
ครับ ครับ ได้บ่ได้บ่เป็นประเด็นใหญ่ปานใดเห็นบ่ครับ
ครับไม่เป็นประเด็นครับผมครับเรื่อง
บ่เป็นประเด็นจากตอนนี้มาหน่อยนี่ผมจะเข้าถึงตัวจังน้อยครับขันมาเต็มสาคือว่านี่ครับตัวใครตัวมันล่ะครับผมจะคุยกันยาวเลยครับ
เอ แล้ว
คุณพี่ขอทราบซื้อเล่นๆพ่อให้ปลารู้จักจังน้อยนะครับ
ชื่อแก้วครับ
ซื้อแก้วครับอยู่ในเขตแถวนี้เฮานี่บ่
ครับ บ้านโนนแดงนี่แหละครับ
บ้านโนนแดงเลยติ
ครับผม
แบบนี้ถือว่ามาลอยกินก้อนหมูติครับ
ครับมามาชูมือครับ
โอ้ผมยันมาจอบบอลตะตีหาอยู่นะครับผู้นี้ครับ
มาตีตีซี่ครับตีซี่
ตีสี่บ่น่าไว้ใจนะครับเจ้าของไปทางไหนล่ะฮะ
มา
นี่แหละครับต้องบอกไว้จังน้อยนะครับนี่ถือว่าเซียนเลยนะครับเนี่ยผมเบิ่งแล้วเนี่ย บ่ธรรมดาเลยครับกับท่านเมื่อกี้อาร้านกล้วยทองเฮานี่ผู้จัดการเพิ่นนี่
ครับ
จักสิสู่ผู้นี้บ่ผมบ่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเห็นว่าครับเปวตาผมถึงอยู่ครับตอนนี้
เซียนวัดวาวครับเซียนแก้ววัดวาวครับเพิ่นฉายา
โอ้โห โอ้โห ที่ วัดวาวหมายถึงว่า
วัดป่าบ่ถือครับ
ว้าย อันนี้ตลกซื่อๆหรอครับจริงๆเนี่ยนี่แหละครับ
ครับแม่นอยู่ครับเว้าวัดวัดวัดป่าวัดเกิด
ตัว ตัวกินไก่วัดเลยแหละครับหมูแบบนี้แหละครับ ครับเอาผมบ่ไปว่าไปหลายเดี๋ยวมันสิออกไล่ของเพิ่นครับตามมาครับตรงนี้
ฝากไว้ด้วยนะครับเด้อท่านผู้ถามว่าผู้ใดว่าแก้วโน้นแดงว่าที่ครับ
รู้สึก รู้สึกจุดนี้ จุด แก้วโนนแดงยังฝากซื้อฝากเสียงมาอีกผู้สาวที่บ่เติมเลยทีครับ ตอนนี้ผมมาตรงนี้นี่ได้จักตัวไปครับมันนี่
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพี่หยังครับ
คือแรมครับ
สื่อแล้วเนาะเสียดายบ่ได้เปิดหน้าสาวๆเบิ่งนะครับกะเกรงว่าจะมีปัญหา ที่สามารถเกิดสารบันเทิงคุณพี่หยังครับขอทราบชื่อทราบนาม
โอ้ ปากลปากล
ปากลครับจริงๆแล้วนี่ผมถามมาหลายต่อหลายท่านนี่บ่ต้องบอกนามสกุลนะครับบอกแต่ว่าปากลนี่ผมว่าหู้ทุกคุ้งน้ำแม่นบ่ครับ
ครับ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 
อาวุธนี่เอามาหลายไปเลยครับพวกปึงกงปึงกลนี่มีบ่รถถังไม่มีมานำบ่
มันก็มีคนแนวแหละครับแต่ว่ามัน
ทุกทุกอาวุธใหญ่อาวุธน้อยมีเบิด
มันหาท่านพ่อครับ
หลายหลายจนหาบ่พอครับ เอาละครับเนื่องจากว่ามามื้อนี้ยังบ่ทันครบครับคงจะมาเรื่อยๆคุณพี่ครับขอทราบชื่อเรื่องน้ำนิดนึงครับ
นี่นุ่งครับ
พี่น้องอยู่บ้านใด อยู่อยู่บ้านใดอยู่บ้านใด
บัดนั้นเรากับ
บ้านนั้นเรา หมูเอาเอานะเรารู้สึกเอาสนามเอานะเรามาแถวนี้พากันหูข้าวตะเหิงครับนี่
เพื่อกันมาจองหมายกันดีครับ <laughs> มาถางปลาถางหยังเห็ดเอา
โอ้ ตี
หมายครับ มาไฟบังคับครับ <laughs> บังคับเจ้าของบ่อครับ
โอ้เล่นมาพอแรงนี่ ตีโอ้โห
ได้บ่ได้ก็มาอยู่ที่แหละครับ
กาจริงๆแล้วเมื่อวานมาบ่
มา
เมื่อวานได้จังไหนเมื่อวานนี่
ได้ปลาบางสิบโลนี่แหละที่
โอ้
<laughs>
โหผมถามแต่ละท่านแต่ละคนนี่รู้สึกว่าได้ปลาค่อนข้าง
ปลาหลายอยู่ครับผู้ใดสิมาก็มารถ
ค่อนข้างหลายอยู่เด้อครับนี่ เห็นเงียบๆจังซี่นะครับผมก็บ่ใครไว้วางใจปานใดนะครับว่าสิได้หลายได้น้อยครับได้นะได้แน่นะครับปลานี่ว่อนปุ๊บพับปุ๊บพับ บ่มันบ่มันเรื่องตลกครับตรงว่าปลาบ่อนเนี่ยครับปลาบ่อนหลายอีหลีครับ
พุ่นปลาขึ้นเต็มน้ำอยู่
ครับ แต่ว่าไผที่เป็นเซียนไผที่บ่เป็นเซียนนะครับตรงเนี้ยเป็นสำคัญมันบ่ครับ
แม่นแม่น
อืม สำหรับบ่อปลาแรงนี่นะครับจริงๆแล้วนี่ เป็นของเพื่อนผมเองนะครับแต่ว่ากับไม่ได้เจอกันนานครับ เพิ่งมาเห็นกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยลงรายละเอียดครับคิดจังไหนจังมาเห็ดบ่อปลาตรงนี้ครับ
You're my firefly.
Light caught
นี่ท่านปลัดด้วยครับเมื่อกี้เอิ้นซื้อกันสั้นๆ
ปลัดแก้วโนนแดงครับผม
บ่ยาวบ่หยังก็ ก็เลยเป็นหลายต่อหลายท่านจริงๆแล้วฟังสำนักกะฮู้แล้วครับแต่ว่ากับเพิ่มเติมปลัดแก้วโนนแดงนะครับ
ปลัดแก้วโนนแดงครับ
ถือว่ามากันประจำเลยครับเอาละครับตอนนี้ผม
นี่แหละ พอหมู่แล้ว
ครับตอนนี้ผมถาวรย้อนตำนานครับช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงครับมาเจอกันหมาดๆหลังจากนี่นะครับ เรียนกันมาอุ้ยหลายปีครับ
สามสามสิบปี สามสิบปี
จนจำหน้าค่าตาบ่ได้ครับขันซื้อบ่ยั่งน้ำสกุลบ่มีเรียบร้อยหากันบ่เจอครับมื้อนี้ได้โอกาสดีครับทางช่องอีสานบ้านเกิดมีโอกาสได้มาพูดคุยกับฉายาของก่อนเนี่ยยังก่อน
ในการ
เนี่ยการครับเป็นเจ้าของพื้นที่บ่อปลาตรงนี้นะครับผมถามก่อนครับเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากว่าเจอกันนั่นเนี่ยคิดจังไรจังมาทำบ่อปลาตรงนี้ครับหรือบังไฟไงมันมาลงแล้วบังเอิญได้
บ่ได้คิด
ฮะฮะเป็นได้ไรก่อน
บ่ได้คิดเลยบัดที่นี่ก็มาอยู่บ้านก็เลยเฮ็ดเลย
มาอยู่บ้านแล้วขุดบ่อเลย
แม่นขุดบ่อก่อนก่อนมาอยู่บ้าน
อ๋อ ขุดบ่อก่อนเลยจังมาอยู่บ้าน
แม่น
แต่ว่าตั้งใจว่าสิขุดบ่อปลาบ่
ตะเกีย
อ่าเนี่ยตั้งใจสิขุดบ่อปลาบ่
บ่ตั้งใจ
อ๋อที่ขุดบ่อ
แต่แม่แม่โคมันหลงมากก็เลยขุดเลย
โอ้มึงหลงมากกูจัดการเลย
เออ
กะเลยขุดบ่อที่แรกไงสำนี่เลยบ่
ไงแค่นี้ล่ะ
นี่ปลานิ่นไงปลาหยังก็อีสบ
ปลาตะเพียนอีสก
ตาเพี้ยนแล้วรุ่นปลาบึกมีบ่ปลาบึก
ปลาบึกมีสิบตัวแม่น
ขนาดเนี้ยหาโลนี่มีแน่นอนครับจับขึ้นไป
บ่
พอห้าจับเอาไว้ล่อเสี้ยนปลามาเบิ่งครับแม่นบ่ล่ะจริงๆแล้วเนี่ยมาในมือใดกันมาแบบร่วมตัวกัน
ไว้เลยแม่น เสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ติ
แม่น
คือวันธรรมดาเปิดรับบ่ครับหรือจังได
เปิดที่เขาสุริสุริยัน
เชิญพี่เราเฮาจะหน่อยนะ
สุริยันผู้ห้องครับ
เอาเอานี่นี่ครับให้ให้ทางเจ้าของ
ตะกี้อยู่บ้านน้องทมแต่มามาอยู่บ้านน้องแดงเอาชั่วโมงเนี่ย
บ่อปลา เออเออจะน้อยเออจะน้อย อืม
มากินข้าวปลาว่ายังไงโอเคเนาะ
นั่น ปลาหลายบ่อยไงบ่แพง
ปลาหลายบ่แพงบ่แพง
ครับ เอานะครับหลังจากนั้นก็ผมจะต้องอ่าขอบคุณทางอ่าผู้ใหญ่พ่อใหญ่กันพ่อใหญ่กันเอิ้นกันยังไง
อืม แม่น
แล้วก็จะให้เบิ้งบรรยากาศรอบๆไปไปเบิ้งปลาตัวใหญ่ตอนเพิ่นดึงจึ๊ดขึ้นมานะครับตามมาเลยครับครับผมนี่ครับตรงนี้มาด้านหลังครับมาด้านหลังจะเป็นเอ่อเป็นสระอีกหน่วยหนึ่งเออสระอีกหน่วยหนึ่ง
อืม ไปเบิ่งไปเบิ่งไป แล้วก็เฮ็ดไหม
ตรงนี้นี่จะคือบ่บ่บ่เจาะใส่กันเพราะเพราะอย่างหรือ
อันนี้จะเป็นบ่อเก่า
โอ้นั่นนั่นจะ
อาศัยน้ำลงมานี่
เออด้านบนเป็นบ่อเก่าที่กำลังกำลังตกปลาอยู่
เออ เออเพราะท่านเอามาให้
ที่
สั่งไว้แล้ว
ปล่อยเบ็ดเสร็จตอนนี้นี่หลายปานใดเบ็ดเสร็จทุกปลารวมแล้ว
ทุกปลา
จักโต
สามสามแปดพันแปดพันโต
แปดพันแล้วจักเดือนจังจังสามารถที่จะ
เขาเจ้าว่าสี่เดือน
สี่เดือนติ
สี่เดือนสามารถเปิดได้เปิดบ่อได้
อุ้ยเร็วตัวนี้
สี่เดือน
บัตรนี่เอาบัตรนี่ว่าเรื่องราคาเนี่ยบัตรนี่การมาตกปลานี่บัตรในการซื้อผ่านประตูเข้ามาเนี่ย
ขั้นละร้อยเลย
ขั้นละร้อย
เหมาเลย
เจ้าที่ได้หลายปานใดก็ตาม
ไปสร้าง
เจ้าที่บักชนิดได้จนลือสากันแล้วแต่เจ้า
อืม
บ่ว่ากัน
แม่น
บ่ว่าหากิโลหยุดบ่แม่น
บ่อยากเอาปลาออก
สิบเก้าคน
ที่เขาเมื่อวานเปิดร้อยห้าสิบบาทแต่มื้อนี้เขาเจ้ามาแก้ตัวให้ผู้ละร้อย
อืม อืม เอาละครับเอาละครับ
เขากล้องเลย
เอาละครับโอ้โหนี่ครับมากันสดๆเลยครับนี่ครับหลักการต้องแบบนี้ครับโอ้มีโตมีโตช้อนเรา
ครับ
เป็นปลาทูเห็นว่าสองตัว
โอ้โห ผมมาเขาก็คิดพ่อปลาทูพะนะเพราะเราเอาปลาทูมาปล่อยดิปลาทูนี่คือปลาถือพร้อมกันสองตัวเอิ้นทูแปลว่าสองโอ้ยตกฝรั่ง
ล่มหมดตัวเนี่ย เดี๋ยวมันเริ่มกินแล้วมันแดด
บรรบรรยากาศบรรยากาศแบบไหนที่ปลามันมักจะมากิน
น้ำยังเสร็จแล้วครับปลาบ่ค่อยกินเลยล่ม
โอ้ล่มล่มล่มมันบ่มักเลย
ครับ
โอ
ส่วน้มันก็กินแต่ว่าพุ่มตกมันเบิ่งยากนะครับ
อืม
อากาศนิ่งเลย
โอ้โอ้เขาบางยากเขาบางยาก
เรียนนี่
โอ้เริ่มไล่แล้วครับเริ่มไล่เดี๋ยวผมไปแอบไปข้างฝุ่นจะหน่อยนะครับว่าเพิ่นหมานบ่หมานบ่ข้างฝุ่น อ่าขอทราบชื่อเซียนจะหน่อยนะครับ
เอ่อคือปลัดทินครับ
ปลัดทินติครับนั่นเจอระดับผู้หลักผู้ใหญ่ครับเพิ่นมาสันทนาการครับเรื่องกินนี่บ่อยากครับบ่อยากเอาเป็นว่าได้มามวนแม่นบ่ครับได้มามวนเมื่อวานมาบ่ครับเมื่อวานนี่
มาคู่มือครับ
มาคุมื้อได้ติ
แต่วันเสาร์ วันสองอาทิตย์นะครับ
โอ้เขาเอิ้นว่าเปลี่ยนบรรยากาศอุ้ย นี่ครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับตึก จ้าจ้าครับเฮ้ย
โอ้เรียกครับว่าปลาทูครับ
ปลาทูครับนี่พนันปลาทูครับ
ปลาทูครับเดี๋ยวโอ้
เฮ้ย
ยรุดซ้ำมือ
ปลาทูครับปลาทู ปลาทูไอ้หมอมันปลาทูอาหารทะเลไม่ได้ใช้เข่งนะ
บ่ได้ใส่เข่งครับ
ปลาทูคือปลาสองตัว
ถึงแต่ปลาฝรั่ง
สัวผมสิออกกับพ่อแห้งแล้วครับปลาทูพะนะปลาทูเอามาปล่อยได้ยังไงผมว่า
ปลาทู
ได้พ่อโลไปครับมันนี้
ท่านใดความดันขึ้นแล้วครับ
<laughs> ต้องใจเย็นๆครับตอนนี้มานั่งสันทนาการโดยเฉพาะนะครับ ถึงจังหวะนะครับ มาบึมบัมบึมบัมเอง
มือที่ได้
อืม
ง่ายๆหรอกครับมือที่บ่ได้เบิดมือก็บ่ได้ครับ
ก็จะได้ที่หยิบ
สมาธิหลายตัว ตกปลา ไปแล้วไปลงไปเบิดแล้วกำลังขึ้นไปกิน เดี๋ยวมันแรงเนาะ
รู้สึกรู้สึกตัวนี้จะใหญ่ครับใหญ่เราแบบปางงางปางงางอยู่ครับ
ได้โลแล้วครับ
นี่นะครับ รุ่นโอ้ รู้สึกจากไข่นะครับ เห็นมาสามตัวนี่ไข่เลยครับ นี่นี่นี่ถือว่าเท่าที่ได้ยิน มาว่านี่คือเซียนนะครับ คนนี้แหละครับ ที่เป็นเซียนครับ เมื่อนี้จะเริ่ม
มามาปลากำลังเข้า
You, me, the birds, the bees, the sun, the moon, the mysteries.
ปลาหลายโพด
Let them go, keep it light.
ว่างว่าละมื้อนี้
Let's not run out of time.
ว่างบ่งาน
Jump or fall, some are all a hand to hold when we get old. The wind, the tide, we slip and slide all along for the ride. So save it for another day, and baby, let's go play the game. Might as well enjoy this life, 'cause no one's getting out alive. It's true. So let's keep it simple. Now, don't you ever dare forsake that extra candle on your cake. The chance to spend another year is all I ask from you, my dear. So drive and roll the windows down. Please don't stop until out of town. In that flannel shirt you wear, I'll carry you, 'cause this, I swear, the only thing I need is you. So baby, stick to me like glue. Let's just uncomplicate and keep on cleaning off that slate. Ooh, and keep it simple. The only thing I need is you, so baby, stick to me like glue. What we know will work just fine, and what we don't will improvise. Make it up just like that.
Do-da-do-da-do-da-da-da. Let's just uncomplicate and keep on cleaning off that slate. Ooh, ooh. And keep it simple.
Tick tock, six o'clock, there's that old alarm again. Stand up, eyes shut, wishing I was sleeping in.
นี่แหละครับปลา เขาดีครับมุมนี่แหละ ครับ
Don't know how I do it, but somehow I do it every day. Just the same.
เนี่ยคนเดี๋ยวเขามานั่งข้างพญา
Get dressed, still a mess, shuffle through the same routine.
นง
White tee, blue jeans, looking at me, beckoning. Get myself together, come whatever, just like yesterday and every
อันอันพุ่นอันพุ่น
ตัวนี้มัน
other
ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆนี่ครับ
day.
นั่นน่ะน้อยๆเห็นปะ
ครับแม่นนั่นตอดอยู่ครับ
มันสิบ่ไปคลองกันติ
As I rush
มันต้องมีส่วนที่ตอดตัวมัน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 
by the mirror
เอา
เขามันตอดทั้งสองขั้นอยู่
catches my eye and just guess who's smiling
ครับ เนี่ยเนี่ย เอาขั้นหน่อยกินขั้นหน่อยขั้นหนึ่ง ก่อน
back at me.
แล้วมันกับ แต่ถ้าดึงขั้นมันก็คือบ่ของ
So today,
โอ้ต้องต้องต้องเบิ่งเป็นเนาะมันตอดติเมื่อกี้นี่
no matter what comes my way,
ครับครับตอด อยู่ทั้งสอง ส่วนมุบมับมุบมับ
I'll turn it into something I can
มัน ลองไป
ปลาใหญ่เข้ามา
celebrate.
แม่น กันย้อนดูตัวดูเงี้ยขึ้นมันก็มันก็ก็ก็เปลี่ยน
I'm gonna give the world a shake with a smile. And now there's nothing that can knock me down. I'm gonna take whatever comes around. Take every frown and turn it upside down with a smile.
ไปขึ้นเบิดตัวนี้ ด้วย
Bus stop, nose pop, everybody's getting in. Left, right, squeeze tight. Here's a nine to five again. Just
สิปลาขึ้นไม่มาเมื่อกี้ครับยางแห้งเลยครับ
โอ้
ปรากฏว่านี่นะครับ เป็นศัพท์ทางวิชาการ
ตัวตัวตัว
ศัพท์ทางวิชาการกลุ่มทีมเซียนเบ็ดนะครับแง่ไข่บัวแดงไปแล้วครับสิแห้งเกินไปครับพูดแล้วครับปลายม่วงครับปลาปลาไปตากแห้งกับพ่อแม่นครับ นี่เขาเอิ้นว่าเบ็ดแดดเดียวครับเพราะมันปลาแดดเดียวครับเอาละครับทำการแง่เอาว่าละครับ นี่เอาครับ ไปแกงใส่ผักหวานได้ครับเบ็ดโอ้ยบ้านแล้วเบ็ดไปแกงใส่ผักหวานนี่มันไข่มดแดงอีหยังเนี่ย
ไปนำไปนำบ่ลาไอายสิพาไปเที่ยวอีสาน ไปกราบยาโมขอพรไปดูลำฟ้อนขอนแก่นมีงานไปอุดรไปมุกดาหารไหลเรือไฟจังหวัดบึงกาฬไปไหมหนองครานไปน้ำอายบ่ ไปนำไปนำบ่อเจ้าไปกินข้าวน้องคายท่าบ่อไปกินกล้วยเจียวคนยวนกินหอมหวนหวนบ่มีหยังทอไปสกลกินป่นกิลอไปไหว้พระธาตุพนมกันบ่เราไปเที่ยวต่อกาฬสินธุ์สารคาม ร้อยเอ็ดเข้าเขตยาโสไปดูข้าวโชว์บังไฟงามงามอำนาจอุบลดนดนไปยามศรีสะเกษดอกลำดวนก็งามไปไหมนงรามไปน้ำอายบ
ครับท้ายสุดของรายการนะครับ
่
ผมกะคงจะ ถือโอกาสนะครับล่ำลาท่านผู้ชมนะครับกับปล่อยให้ทางเซียนเพิ่นเนี่ยครับคอย ดักจับ
ไปนำไปนำบ่
หาวิธีการในการที่จะ
ไอายสิพาไปเที่ยวงานใหญ่
ตกปลาให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งต้องอาศัยระยะเวลา
งานเจ้าจังหวัดบุรี
เชิญชวนมาณบ้านโนนแดงนะครับ
ทั่ว ใหญ่
ตำบลคำป้อมเนี่ยครับที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่หนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe นะครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์ตามสูตรเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้หลายต่อหลายท่านที่สนใจในคลิปในรายการได้สามารถชม สิ่งต่างๆของทางช่องน้ำสุขนะครับต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ
บ่